สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของยูกิเพ็ญผกานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกัน ก็ถือได้ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเธอก็เรียกได้ว่ามีผลงานนะคะที่ได้มีการอัปเดตออกมาเนี่ยอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ตลอดเลยนะคะแฟนๆหลายๆคนนะคะก็ต่างรอติดตามนะคะเรียกได้ว่าตอนนี้ก็มีผลงานเนี่ยปล่อยออกมาอยู่เรื่อยๆเลยนะคะแล้วตอนนี้นะคะในวัยอายุเพียง สิบหก ปีของยูกิหลายๆคนเนี่ยก็ต่างมองว่าเธอเนี่ยสำเร็จขึ้นมาเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับยูกิแล้วนะคะเรียกได้ว่าเธอเป็นคนหนึ่งที่เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์นะคะแต่ว่าก็เป็นคนหนึ่งที่มากับพรแสวงด้วยเหมือนกันเพราะว่ายูกินะคะกว่าที่เธอเนี่ยจะมาถึงตรงนี้เรียกได้ว่าเธอเนี่ยพัฒนาตัวเองเนี่ยหลายด้านมากๆเลยนะคะแล้วก็ไม่หยุดพัฒนาจริงๆรวมทั้งมีคุณพ่อคุณแม่นะคะที่คอย support นะคะแล้วก็สนับสนุนความฝันของเธอนะคะเรียกได้ว่าตั้งแต่ที่เราเนี่ยนะคะได้เห็นกันแฟนๆนะคะก็ได้แต่สนับสนุนนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับยูกิเนี่ยตลอดเลยนะคะแล้วตอนนี้เองนะคะยูกิเธอก็มักจะมีการมาพูดถึงนะคะโดยในตอนนี้นะคะสำหรับยูกิเพ็ญผกาแล้วเธอเนี่ยนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์ถึงการประสบความสำเร็จของเธอนะคะอีกขั้นหนึ่งซึ่งเธอก็ดีใจมากๆเลย โดยครั้งนี้นะคะยูกิเองนะคะเธอก็ได้มีการออกมาโพสต์แล้วก็พูดถึงเกี่ยวกับการประสบความสำเร็จของเธอก็คือเพลงของเธอนะคะสำหรับเพลงฮักลาหน้าพ่อแลเป็นเพลงหนึ่งที่เธอแบบตั้งใจมากๆแล้วก็เป็นเพลงแรกนะคะสำหรับการที่เขามาอยู่กับทางค่ายไหทองคำแล้วเธอก็แบบดีใจมากจริงๆนะคะเราก็ได้เห็นกันนะคะแล้วก็ยูกิเองนะคะเธอได้มีการออกมาโพสต์ว่าเธอเนี่ยดีใจแล้วก็ตื้นตันใจมากๆกับเพลงนี้ที่ทะลุล้านวิวนะคะตั้งแต่แบบว่าแปดวันเลยแล้วก็ยังอยู่ในมาแรงในหลายๆอันดับนะคะแล้วก็ยังอยู่ในแรงของมาแรงเนี่ยตลอดเลย โดยในครั้งนี้นะคะสำหรับยูกิเพ็ญผกาแล้วเธอก็ได้มีการโพสต์นะคะลงผ่านทาง Facebook ส่วนตัวของเธอแล้วเราก็จะเห็นได้เลยว่ามีแฟนๆเข้ามาแสดงความยินดีแล้วก็ดีใจกับเธอเนี่ยแบบว่าเยอะมากๆเลยนะคะเราก็ได้เห็นกันนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคะเราก็ได้เห็นนะคะสำหรับครั้งนี้นะคะว่ามีพี่ๆในวงการหมอลำหลายๆคนเลยที่ต่างมาร่วมแสดงความยินดีให้กับเธอนะคะเพราะว่าพี่ๆหลายๆคนก็ต่างเอ็นดูยูกินะคะแล้วก็เรียกได้ว่าชื่นชอบเธอด้วยความที่เธอเป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถอะไรประมาณนี้ โดยครั้งนี้นะคะสำหรับยูกิเองนะคะเธอก็ได้มีการขอบคุณแฟนๆนะคะแล้วก็ทุกคนที่แบบว่าสนับสนุนเธอเนี่ยมาจนถึงตรงนี้นั่นเองครั้งนี้นะคะสำหรับพี่ๆในวงการหมอลำหลายๆคนที่ต่างเข้ามาคอมเมนต์เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีหลากหลายคนจริงๆนะคะหลายๆคนก็แบบว่าพูดถึงเพลงของยูกิช่วยแชร์ช่วยกดไลค์อะไรอย่างนี้ก็ถือได้ว่าเยอะมากๆอย่างพี่แป้งณัฐนิดานะคะจากวงเสียงอีสานเนี่ยก็ได้บอกว่าเก่งมากสาวน้อยอะไรอย่างนี้นะคะรวมทั้งพี่บิวจิตรชริยานะคะจากทางปฐมบันเทิงศิลป์ก็ได้เข้ามายินดีกับเธอนะคะรวมทั้งพี่ก้อยชาลินีก็ได้เข้ามาบอกว่าดีใจด้วยอะไรประมาณนี้นะคะรวมทั้ง อีกหลายๆคนเลยทั้งพี่ๆจากทางค่ายไหทองคำพี่ฟ้าใสออนอุมาจากระเบียบวาทศิลป์นะคะรวมทั้งทางทีมอาจารย์นักดนตรีหลายๆคนด้วยนะคะก็เข้ามาแสดงความยินดีกับเธอที่ครั้งนี้เรียกได้ว่าเธอประสบความสำเร็จขึ้นไปเนี่ยอีกขั้นหนึ่งจริงๆนะคะเราก็ได้เห็นกันนะคะยังไงก็อย่าลืมไปติดตามกันได้ครั้งนี้แฟนๆนะคะก็ร่วมยินดีนะคะกับเพลงของเธอเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะยังไงก็อย่าลืมสนับสนุนนะคะแล้วก็ติดตามนะคะส่งกำลังใจให้กับยูกิเพ็ญผกาเนี่ยกันได้เลยนะคะยังไงก็อย่าลืมสนับสนุนนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจให้เธอเนี่ยแบบนี้ไปตลอดเลยเราก็เชื่อว่าตอนนี้นะคะยูกิกำลังเตรียมตัวสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆนะคะออกมาให้เราเนี่ยได้รับชมกันอย่างแน่นอนและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยได้มีการออกมาพูดถึงสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ